เลยค่ะทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็ขออนุญาตสวัสดีอาจารย์นะคะ
ดีครับ
ค่ะขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมอาจารย์ดรครองศักดาพัฒนกนกครับเรียกดรปอก็ได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรรินดำไพพุทธิพันธ์นะคะ เรียกอาจารย์ต๊อดก็ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้หนูก็พาอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ มาดูการทำวุ้นแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ ของตำบลจอมประทัดของเรานะคะเราก็ ไปดูวิธีการและขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธีการยังไงให้ได้มาเป็นวุ้นมะพร้าวที่เป็นสูตรดั้งเดิมของตำบลค่ะ
ค่ะดิฉันสมนึกนักสมบัติค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะพี่สมนึกก็เป็นเจ้าของโรงวุ้นนะคะ ก็ การทำโรงวุ้นเนี่ยมีความเป็นมายังไงคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนแรกทำงานบริษัทอยู่ค่ะ แล้วก็น้องเขยชวนให้มาทำค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำเพราะว่า ค่าลงทุนมันสูงแต่ว่าก็ทยอยทำตั้งแต่เล็กๆ
อืม
แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
แล้วพี่สมนึกนึกนึกยังไงถึงเลือกที่จะทำวุ้นมะพร้าวเนี่ยไม่ไม่ไม่ขายมะพร้าวสดหรือว่าแปรรูปอะไรไป
อืม เพราะว่า คือทำงานบริษัทแล้วก็ไม่ได้มีที่ทาง
อืม
แต่ว่าพอน้องชวนมาทำก็เลยทดลองทำดูค่ะ
อื
อ๋อแต่ว่าเป็นเป็นเป็นธุรกิจที่ที่น้องทำอยู่แล้วอย่างนี้ป่ะ
ม
ใช่ค่ะน้องทำอยู่แล้ว
อืม
อืมอันนี้ทำมาประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
สิบสี่ปีค่ะ
โอ้โห
อืมสิบสี่ปีอะค่ะ
เราพี่สมนึกทำอะไรมั่งล่ะครับ
ก็เริ่มต้มน้ำให้เดือดเพื่อจะ ตักวุ้นเทลงกล่อง
อ่า
แล้วก็ปิดกระดาษ เพื่อรอให้มันเย็นแล้วก็หยอดหัวเชื้อลงไป
หัวเชื้ออ๋อ
อื ม
หัวเชื้อที่ว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เอาไว้หมักน้ำมะพร้าวพี่สมนึกไปเอามาจากไหนแล้วเนี่ย
อืมก็หมายถึงว่าเอาจากมาจากน้อง
มาจากน้อง
ก็เป็นทอดๆกันนะคะเพราะว่าเขาเขา
รอโอ้
เริ่มแรกเลยคือมีอาจารย์มาสอนแล้วเสร็จแล้วก็ทีนี้ดูว่าหัวเชื้อของใครดี
เออ
ก็ไปขอแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดีทุกบ้านขึ้นอยู่กับกรรมวิธีของแต่ละบ้าน
อืม
อ
ที่จะทำ
อื
ืม
มนี่แสดงว่าพี่สมนึกตอนนี้ก็เก็บเก็บหัวเชื้อเอาไว้เองด้วยที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะต้องมีทุกบ้านค่ะต้อง
ต่อเชื้อเองเลย
ค่ะต้องสำรองไว้ด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
ที่ว่าหัวเชื้อดีนี่คือต้องดียังไงคะ ต้องมีคุณสมบัติยังไงคะถึงถึงเรียกว่าดีอะค่ะ
เออเออเออ ครับแบบไหนเล็กดี
ก็คือหน้าดูที่ขวดอะค่ะมันจะเป็นขวดนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าดีข้างหน้ามันจะเรียบและจะไม่มีใยแมงมุมเกาะข้างขวด
อืม
ต้องดูแลรักษาความสะอาดด้วยค่ะ
อืม อ
อืมื
ม
ถ้าไม่
ในขวดที่ว่านี่คือเป็นขวดเลี้ยงหัวเชื้อเหรอคะหรือว่าขวด
ค่ะใช้ขวดน้ำหวานค่ะ
อ
ขวดน้ำหวานอ๋
ื
อ๋อ
ม
อ
โอ้น่าสนใจนะเดี๋ยวต้องคงจะต้องขอดูกระบวนการต่อเชื้อด้วยนะเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดผิวหน้าเรียบใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีใยแมงมุม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีรา
สี อ๋อ
อืม
จับข้างขวดหรือลงขวดเนี้ยค่ะถึงจะใช้ได้ค่ะ
ค่ะ อืมอยากเห็นละค่ะ
อืม
อืมชักอยากเห็นละเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะดู
จำปอ ค่ะ
แต่
อะไรกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะอันนี้ข้างหลังเราเป็นแกลลอนสีฟ้าเยอะๆอย่างนี้ก็คือเป็นแกลลอนไว้ใส่อะไรคะ
น้ำมะพร้าวค่ะ
อ๋ออันนี้เรารับซื้อมา
ใช่ค่ะเขามาส่งค่ะ
อืม
เขาเขาพี่สมนึกซื้อเขาราคาเท่าไหร่
ตอนนี้หกสิบบาทค่ะ
ถังหนึ่งเนี่ย
ต่อถังถังยี่สิบลิตรหรือเปล่าคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบลิตรอืม
สามสิบ สามสิบลิตรหกสิบบาท
สามสิบประมาณสามสิบกิโลมันน่าจะเป็นลิตรหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
สามสิบกิโลก็น่าจะไม่ น่าจะไม่ถึงสามสิบลิตร
อืม
มาจากไหนมั่งล่ะครับเนี่ย
มาจากพิษณุโลกเชียงใหม่แล้ว
อ๋อ
โอ
ก็สระบุรี้ค่ะ
ทำไมต้องมาไกล
เชียงใหม่เลยเหรอคะ
แล้วพื้นที่เราไม่มีเหรอ
พื้นที่เรา
ดำเนินอะไร
เขาส่วนมากเขาจะขายน้ำถุงอะค่ะขายน้ำ
อ
อ่
ดีเพื่อจะ
ืม
า
ไปเข้าโรงงานผลิตน้ำ
อ๋อแล้วน้ำมะพร้าวที่มานี้ต้องระบุไหมคะว่าต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแก่หรืออะไรอะไร
เอา
ไม่
ก็ได้ได้หมดเหรอคะ
ส่วนมากเป็นมะพร้าวแก่ค่ะ แต่แต่ว่าน้ำหอมเขาก็ไม่ได้
อืม
ไม่ขาย
ขาย
เออ
ไปขายอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะเอาน้ำไปทำอะไรแล้วอะ
อ
อ๋อ
อะไรอืย่างเงี้ย
ม
เหมือนมะพร้าวกะทิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เขาเอาน้ำมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือในในแกลลอนนี้คือเป็นน้ำมะพร้าวล้วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีกรดอะซิติกปนน้ำส้มอะค่ะ
อ๋อก็คือเราใส่ไป
ใช่ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ได้คะใส่ต่อขวด
ต่อกะลอนสองร้อยมิลลิกรัมอะ
อ๋อสองร้อยมิลลิกรัม
สองร้อยสองร้อยมิลลิกรัมประมาณสองร้อยซีซีนั่นแหละค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือถ้าเราเอาไว้ตากแดดไอ้พวกเนี้ยยังไม่มีเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำมะพร้าวล้วน
น้ำมะพร้าวล้วนๆแต่เราใส่อะซิติกไปเพื่ออะไรนะคะ
อืม
ๆเพื่อไม่ให้มันเน่าค่ะไม่ให้มันเสีย
อ๋อ
อ๋อไม่ให้ไม่ให้มันเน่าถังหนึ่งนี่ต้มทีละกี่กิโลกี่ลิตรคะ
น้ำเน่า ประมาณห้าสิบกิโลค่ะ
โอ
ห้าสิบอ๋อที่ว่าเนี่ยถ้ามันพลาดไปถังหนึ่งมันก็คือพังไปหมดเลย
้ อืม
อืมแสดงว่าแบบมันมันอยู่บนความเสี่ยงทุกกระบวนการเลยนะคะเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีใครแบบเหมือนคุมตั้งแต่เริ่มเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันเปิดดูได้ไหม
อ๋อ
ได้ค่ะ
มันเปิดดูนะ
อ๋อ อีกนิดนึง
เปิดดูได้แล้วค่ะ
อืมเพราะว่า
อันนี้ที่มันเป็นมันๆนี่คือ
มันของน้ำมะพร้าวไงคะ
อ๋อมันของน้ำมะพร้าว
เออ มันจะเรื่องไอ้นี่ที่แบบไหนดมนี้
อืม เป็นน้ำมันมะพร้าว
อืม
อืมกลิ่นใช้ได้
คือเปิดและดันออก
มันจะ
อืม
มาเลย
หอมๆหน่อย
ใช่
อืม อันนี้นี่คือผสมแล้วผสมกรดอะซิติกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
อืม ค่ะต่อไปเราก็ไปดูเตาที่ต้มน้ำมะพร้าวกัน ค่ะ อันนี้เป็นเตาที่พี่ใช้ต้มทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม เตานี้มันจะเป็นลักษณะยังไงคะ
แล้วก็อืมเตาวนค่ะไฟ
คือ เตาวน
ไฟมันจะวน
ฮะ
อ๋อ
ไฟมันจะวน
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีแต่ไอ้นั่นตรงกลางอะค่ะ
เอ่อ
อืม
เอาไว้ต้มต้มนี่คือต้มอะไร
ต้มน้ำให้เดือด
ก็คือเอาอ่ามะพร้าวที่ผสมกรดแล้วก็ได้วันแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ต้อง
อืม
ไม่ได้เอ่อไม่ได้วันหมายถึงว่า
ก็คือก็คือถึงวันที่จะต้องเนี้ยแล้วเออ
ก็คือหยิบมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปดูได้ค่ะ
ข้างในเป็นยังไงไปดูกัน
อ๋อ ไปดู
เออไปดูกัน
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
อ่ามา
อืมอ๋อห้าสิบแกลลอนก็จะอยู่ระดับนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ห้าสิบห้าค่ะ
อืม
อันนี้ห้าสิบห้า
อ่าอันนี้ต้มไปแล้วเรื่อง
ยังไม่ต้มค่ะเทน้ำไว้
เออ
เทไว้
ก่อน
อ๋ออ๋อ
แล้ว
เพื่อเตรียมที่จะต้มค่ะ
เข้าใจแล้ว แล้วต้มเมื่อไหร่ฮะ
ก็คืออันนี้ก็คือ เราจะต้มมันจันทร์เพราะว่าเราต้มครบแล้วห้าวัน
ต้มครบแล้วอะไรนะ
ห้าวันหมายถึงว่ามีกล่องมันกล่องมันแห้งอยู่เท่านั้น กล่องเราจะมีบนเป็นรอบหมายถึงว่า ถ้าเกิดเราแกะสิบสามวัน เราก็ต้องมีกล่องถึงสิบสามสิบสี่กล่องเพื่อต้มให้วนครบรอบไม่งั้น เราก็ไม่มีของขายหรือก็ไม่มีรายได้
อ๋อแล้วเอาไว้อย่างนี้โดยที่ยังไม่ได้ต้มไม่ไม่ไม่บูดไม่อะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะว่าถึงถึงเวลาเราต้มเดือดเราก็ต้องตักหน้าออก
อืม
อ๋อ
อ๋อมันก็ไม่ต่างกันกับที่มันอยู่แกลลอนตรงนั้นกับอยู่
อืม
ใช่
ในถังนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเปิดสายก๊อกเราก็ต้องกรองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
อืมต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูเกี่ยวกับวุ้นที่เราบรรจุลงในกล่องกล่องวุ้นนะคะ อันนี้ขออนุญาตให้พี่สมนึกแนะนำหน่อยค่ะ ว่ากล่องวุ้นเนี่ยทำยังไงอะไรยังไงคะ
หมายถึงว่าต้มเดือดเราก็ตักใส่โพงค่ะ
ค่ะ
ค่ะอืม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
โฟมก็คือตรงนี้
อันนี้โพงอันนี้คือหนึ่งกล่องต้องเต็ม
อ๋อ
อืมเขาก็พอดีกัน อันนี้คือมีสั่งทำพิเศษไหมคะหรือว่า
ไม่มีค่ะคือ
หาซื้อเอามาเลย
สั่งแบบนี้มาตรฐานค่ะ
อืม
อ๋อก็คือไอ้ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องเอาแบบตอนร้อนๆเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะต้องตักร้อนค่ะ
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ตักเย็น
แล้วพี่สมนึกจากจากตรงนั้นมานี้ยังไงอ่ะ
ใส่ นี่ค่ะ
ใส่ยาง
อ๋อแต่ยัง
ใส่ยางกับกะละมัง
กระมังลูกใหญ่
ลูกใหญ่ที่ตากไว้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อ
อืม
ออกมานี่
แล้วก็เห็นมีปิดกระดาษหนังสือพิมพ์นี้เราปิดตอนที่พักไว้ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งหรือว่าปิดเลย
เปล่าค่ะ ปิดร้อนร้อนเลย
อ๋อ
ร้อนเลยเนาะ
ทำไมต้องเป็นหนังสือพิมพ์คะ
เพราะกระดาษอื่นมันก็ไม่มีที่แบบพอดีอันนี้ค่ะ
เออ
ก็คือแต่ว่าหนังสือพิมพ์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าใช้แล้วมันก็สกปรกมีเชื้อโรคอีก
อ่าเดี๋ยวก็จะมาปน
อืม
อ
อีก
ใช่ค่ะ
ืม
ใช้พลาสติกไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
เชื้อจะไม่โผล่
มัน อืม
เชื้อไม่กลัว มันอบ
อืม
อืม
อ๋อมันเหมือนมันมี
แล้วยังยังเราใส่เชื้อไปแล้วเหรอ
ดันอยู่
ยังค่ะต้องรอเย็น
เชื้อใส่ตรงไหนคะ
ก็เปิดตรงนี้ค่ะ
อืม
อันนี้หยอดเชื้อยังคะอันนี้
ยังค่ะ
ก็คือรอให้มันเย็น แล้วก็มาหยอดเชื้ออีกที
ใช่ค่ะ ค่ะ
รอให้มันเย็นนี่ประมาณกี่ชั่วโมงได้คะ
ก็ถ้าอากาศอย่างนี้มันก็เร็วตอนนี้ก็สามารถหยอดได้
อืม
ซื้อขายกันเนี่ยความถี่ในในเดือนหนึ่งเนี่ยกี่ครั้งกี่อะไร กี่รอบ
ก็ขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่เราได้มาค่ะ
อืม
เราก็ตอบไม่ได้
เหรอเอาแบบล่าสุดอะที่สมนึกที่เพิ่งมาเนี่ยวันไหน
อืม
วันนี้
วันนี้เหรอขายไปเท่าไหร่
วันนี้
เข้ามาเที่ยวหนึ่งเต็มคันก็สองตันหนึ่งแต่ว่าสองตันหนึ่ง
ฮะเท่าไหร่
ตันเลยเหรอคะ
โอ้โห
สองตันโอ้
เป็นตันเลยเห็นปะ
คือพี่มีพี่มีสต็อกเป็นตันเลยนะเก็บตรงไหนคะเนี่ย
<laughs> เยอะมาก
ก็ในที่ปิดฝาปิด
อืม
อ๋อที่ถังข้างหน้านั่นเหรอคะ
อ๋อที่เนี่ย เออ
สามถังนั้นก็ได้ประมาณตัน
เออได้
ตันสองตันสามแล้วแต่
เป็นพัน
อืม
ความแน่น
โล
ความแน่นหนาของการใส่
อืม
อ๋
อืม
ก็เอาจากแล้วถ้าถ้าปกติเนี่ยยังไม่มีออเดอร์อะไรมาต้องเอาไปแช่ไหมหรือเอาไว้อย่างนี้
อ
ต้องแช่ค่ะเพราะไว้งี้เป็นลาค่ะแล้วหน้ามัน
หรอ อืม
อืม
จะ แกะโดยกำหนดหน้ามันจะไม่สวย
เข้าใจละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าแกะเราไปแช่ถัง
อืม ได้ค่ะ
ก่อนขายเป็นยังไง
ได้ค่ะไปค่ะ
อ่ะไปไปดู
ถือว่าหน้าไม่เรียบหรือเปล่าคะ
ป๊าดหนาเป็นนิ้วเลย
ใช่ค่ะ
หน้าไม่เรียบค่ะแล้วก็บางอันก็เป็นรูนี่ค่ะ
มันจะขรุขระ โอ
เราตัดสินยังไงอะตัดสินยังไงตกเกรด
้
เนี่ยค่ะตกเกรด
อ๋อ
คำว่าหน้าเรียบนี่คือต้องเรียบเหมือนอย่างนี้เลยเหรอคะ
เนี่ยค่ะตกเกรด
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆมันเป็นลักษณะทาง
อืม
มันโดนลมค่ะ
กายภาพอีกเนาะ
โดนลม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าของดีก็คือต้องเรียบแบบนี้ทั้งแผ่น
ต้องเรียบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะทั้งแผ่น
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่แล้วเราตัดไม่ได้หรอเราตัดให้มันเรียบไม่ได้หรอ
น้ำหนัก
ไม่ได้
อ๋อ
เพราะเวลาตัดจริงๆหน้ามันจะเป็นคลื่นอ่ะเหมือนเหมือนเราใช้มีดแต่ว่ามันก็คมอยู่นะคะ
อ๋อ
มันไม่ได้เหมือนเราตัดบุญใช่ไหมคะมันอาจจะสไลด์
อืม
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ตรงทีเดียวอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ่า
ใช่ค่ะเหมือนมันเป็นคลื่น
อ๋อ
เหนียวเหนียว
มันเหนียว
เหนียวอ๋อมันเหนียวค่ะ
ไม่ได้จับ
มันมันเหมือนกับว่าตอนนี้พี่สมนึกก็คือตอนที่จะเก็บอะก็ไม่ได้ผ่านการล้างอะไรเลยเอาออกมาก็ใส่ในถังแช่
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันตอนเราเก็บเราก็ก็คัดเลือกไปในตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าอันไหน
อื
ตกเกรดไม่ตกเกรดมันพอบีบแล้วบุ่มเลยอะ
ม
เนี่ยขนาดบีบอยู่
อันนี้เชื้อโรคลงค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคือเขาซื้อตกเกรดได้นะคะ
เออ
มันดูตรงเชื้อโรคลงเพราะว่ามันเป็น
อืม
ใช่
คลื่น
เออ
แล้วบีบมันแล้วมันนิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้ามันแข็งแบบนี้ก็คือปกติ
เนี่ยถ้ามัน
ใช่ค่ะ
เออนี่ถ้าแน่นนะตรงนี้ยังแน่นนะ
แน่นๆค่ะ
ไม่รู้คนซื้อซื้อไปทำอะไร
พี่สมนึกเคย
อ่ะ
เขาซื้อไปปั่นค่ะ
เอาไป เหรอคะ
อ๋อ
พี่สมนึกเคยลองเอามาทำทานเองบ้างไหมคะ
มันต้มหน่อยน้ำค่ะ
อ๋อ
เราต้มเพื่ออะไรคะต้มเพื่อไล่
ต้มเพื่อให้
กลิ่นมัน
แสดงว่าตอนนี้มันเปรี้ยว
ใช่ค่ะมีเปรี้ยวกับเค็ม
อ๋อ
อ๋อ
ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะเนี่ยดู เป็นเป็น
อืม
ใช่
ชั้นๆเนี่ยเป็น layer เวลาวุ้นมันก่อตัวขึ้นมา
อืม
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ข้างหน้าหมายถึงข้างบน
ใช่ค่ะ
อ่า
คือเขาจะอยู่แบบเป็นเรียบอย่างนี้เลย
โอ้
ค่ะ
หยิบได้ไหม
ได้ค่ะได้
แล้วก็แน่นนะ
หนักนะ ขอขอยกสัมผัสหน่อยค่ะ
โอ้ คนละอารมณ์เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กับแผ่นเมื่อกี้เลย
มันลื่นมันลื่นมือ
เรียบมาก
ไม่น่าเชื่อนะ
อื
ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยธรรมชาติสร้าง
ม
เป็นแผ่นวุ้นที่แบบว่า
อืม
ผิวเรียบ
หนูว่าถ้าตัดอันเมื่อกี้ออกมันก็ไม่เรียบอย่างนี้
เออจะจะไม่มีทางเรียบขนาด
แล้วเห็นไหมคะตรงข้างเขาเสมอกันเขาไม่ดูแยกชั้นด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม โอ้ดูเหมือนเป็นก้อนเดียวเลยเนาะ
เป็นก้อนเดียวกันค่ะ
เออ
อืม
เขา
ดูเป็นก้อนเดียวเลย
อืม
เป็นวุ้นที่สวยค่ะนี่
สวยมากเนาะ
สวย
ใช่ค่ะจ้ะ
นี่ก็คือแผ่นที่อยู่ในกล่องข้างในนั่นนะฮะ
เห็นแล้วอยากเราไปทำกินเนาะแต่นึกถึงตอนทำ
คือข้างบน
อืม
กินเองแล้ว
โอ้โหหลายตังค์
อืม อันนี้หลายชั้นมากเลยค่ะอาจารย์
หนัก
อันนี้เห็นเห็น
อ่ะ เห็นชั้นจริงเลย
ค่ะ
เข้มๆเลยนะ
ค่ะเนี่ยค่ะตอนที่เขาสร้างเซลลูโลสขึ้นไปเขาก็จะทับทบทบกันเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือด้านก้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก้นกล่อง
อ่าก้นกล่องหน้ากล่องก็จะเป็นด้านนี้
อืมมันก็จะหนาแบบ
มันจะลื่นๆอ๋อ
อื ม อันนี้คือเกรดพรีเมียม
มีสารกันบูดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มา
อืม
พี่สมนึกบ้านนี้ไม่ใช้สารกันบูด
อืม ค่ะวันนี้เราก็ได้มาดูเอ่อกรรมวิธีในการผลิตวุ้นมะพร้าวนะคะ ของตำบลจอมประทัดของเรานะคะ เป็นวุ้นมะพร้าวแบบ original นะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ ในตำบลจอมประทัดของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สมนึกมากๆเลยนะคะ ที่ ให้ข้อมูลพวกหนูแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็บอกเกี่ยวกับวิธีและขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ หรือเอ่ออยากรู้เกี่ยวกับการทำวุ้นมะพร้าวนะคะ ก็ทักเพจมาได้นะคะ ที่เพจตำบลจอมประทัดของเรานะคะ หรือมาได้นะคะ ที่ตำบลจอมประทัดของเราค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ